แต่รอบนี้จะปังแบบรอบที่แล้วหรือเปล่ามาดูกันอีกที โอเค5 บาท สวย ไปต่อนะ มีต่อหรือเปล่าเอ่ยเอา สวยงาม หนัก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 โอ้ยคูณร้อยมาโอ้โห อีก 2,200 นะฮะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะวันนี้เจอกับผมอีกเช่นเคยเฮียเราเขย่าโต๊ะนะฮะผม วันนี้เรามาในเกมมาเฟียนะฮะ กับทุน200 บาท <laughs> จะมาพังงาดกับทุน200นะฮะวันนี้ จะรุ่งหรือจะร่วงค่อยว่ากันนะฮะ <laughs> โอเคใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะเอาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าผมเอาเบ็ด5 บาทไปเลยดีกว่าทุน200นะหมดคือหมดนะ ไปลุยกันเลย เอา มาถึงก็จะให้ผมเข้าเลยนะ จะมาหรือเปล่าเว้ย ยังอีกตัวอีกตัว เฮ้ยโอ้ย ดูทรงมาแบบจะลุ่งนะฮะ หมุนไม่กี่ครั้งเข้าฟรีเลย แต่จะแจกหรือเปล่าอันนี้ ต้องดูอีกทีนะฮะ เอา จะฟรีในฟรีอีกหรือเปล่าเอ่ย โอ้โหโอ้ย มาให้ลุ้น <laughs> ยัง ไหลทิ้งไหลขว้างนะฮะ ยังไม่ยอมแจกให้โอเคดอกแรกเรามาแล้ว สวยงาม ต่อไหมโอเค เอาตัวคูณทั้งหมดเลยนะ โอ้โหถือว่าคูณน้อย เท่าไรเอ่ย77 บาทนะเปิดต้นมา สวยดอกนี้ ต่อไหมเอ่ยไม่ต่อ โอเค มีต่อไหม ไม่ไหลให้เลยนะฮะท่านผู้ชม <laughs> ไป ต่อหรือเปล่าต่อนะ มีต่อไหมโอเคดอกนี้ อีกเอ้ย สวยงาม เรามาดูกัน ดอกนี้ ขอคูณ100ได้ไอ้คูณมาเต็มโอ้ย 2,300นะฮะท่านผู้ชม โอ้ย เอาเรื่อง เบ็ด5ของเรานะฮะตัวคูณเข้าแบบหนักจัด ชื่นใจนะฮะ <laughs> เอาผมไปลองเบ็ด10เลยดีกว่ามีทุนแตกรอบเดียวแบบกระจายสุดๆ แหม เวอร์จัดเลยนะฮะเมื่อกี้ ผมตกใจนะ ถ้าคูณ100เข้านี่ จะหนักกว่านี้นะท่านผู้ชม แต่ก็ถือว่าดีนะฮะอย่างน้อยคูณตัวหนักใจหนัก ก็ยังเข้านะฮะ เอามาอีกแล้ว โอ้โห ตายเถอะ อ้าวจะแจกแบบเมื่อกี้หรือเปล่านะ มันลุ้นกันอีกทีท่านผู้ชม <laughs> โอเค โอ้โห ตัวแพงยังไม่มา อ้าว คูณจ่ายหนักวะเฮ้ย คูณหนักๆเข้าทางนั้นเลยนะฮะ แต่รอบนี้จะปังแบบรอบที่แล้วหรือเปล่ามาดูกันอีกที โอเค5 บาท สวย ไปต่อนะ มีต่อหรือเปล่าเอ่ยเอา สวยงาม หนัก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 โอ้ยคูณ100มาโอ้โหย อีก2,200นะฮะ เอาเรื่องนะฮะ โหย ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยได้คูณร้อยนะ รอบนี้รอบแรก <laughs> จบสวยฮะ 2,359 บาทนะท่านผู้ชม เอาเรื่องนะก็ถือว่าแบบ จ่ายแบบจุกๆนะท่านผู้ชม ใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ วันนี้ เฮงจัดนะต้องขอตัวก่อน <laughs> ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมกราบสวัสดีฮะ
Make 'em spicy, Papa.